สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไ e เกมช n e l ข่าวบอลอัปเดตวันนี้ขอเสนออาร์เซนอลประกาศคว้าตัวโมฮัมเหม็ดเอเนนี่มาร่วมทีมสโมสรอาร์เซนอลทีม่าฝูงเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤดประกาศยืนยันคว้าตัวโมฮัมเหม็ดเอนเนนี่กองกลางของทีมเอฟซีบาเซนสโมสรชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์มาร่วมทีมยังเป็นทางการจากการรายงานของ a r s e n a l c o m เมื่อวันที่14มกราคมที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้มิดฟิลด์ทีมชาติอียิปต์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงในการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลมาโดยตลอดแต่ทว่ายังติดปัญหาเรื่องเวอร์กเพอร์มิทจึงทำให้ยังไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นแต่ล่าสุดทัพปืนใหญ่ก็ประกาศยืนยันคว้าตัวแข่งไว้23ปีมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเรียบร้อย และถือว่าเป็นนักเตะรายแรกที่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะเปิดรอบ2เดือนมกราคมโดยยังไม่มีการระบุค่าตัวแต่คาดว่าน่าจะอยู่ที่7.4ล้านปอนด์เลยทีเดียวทางนี้โมฮัมเหม็ดเอเนนี่เริ่มต้นอาชีพนักเตะจากการเป็นเด็กฝึกหัดของอัลอาลีต่อมาได้ย้ายไปสโมสรเอลโมควาลูนก่อน el oh อที่จะย้ายไปร่วมทีมบาเซนในปี2013โดยลงเล่นไป91เกมทำเกมไป5ประตูถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ในมือของท่านแล้ว